เอาเลยครับสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะในวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list คอทั้งหมดซึ่งมีโคตรจะเยอะเลยครับสิบสามคอเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียและก็คอไหนเนี่ยมันเก่งยังไงมันกากยังไงแต่ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยและจะพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะแนวเอ้ยแนะนำเติมโค้ดเกมบริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ที่เปิดให้บริการมามากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยการันตีจากช่องโปรเต้ทางร้านมีแพ็คสำหรับชาวพี่โลนซ่าดิวแรงคุ้มสองเด้งดึงดึงเติมคูปองหรือเติมแพ็คในเกมแถมแบงค์ฟรีถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้แค่ ยู ไอ ดี ไม่ต้องใช้รหัสผ่านสะดวกปลอดภัยแน่นอนฮะนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกม อาร์ โอ วี Free Fire Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมายบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจเติมโค้ดเกมได้เลยลิงก์ร้านเติมเกมอยู่ใต้คลิปแล้วนะฮะอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะเขาจะได้จ้างผมต่อมากันที่คอแรกครับผมเชื่อว่าคอนี้ทุกคนต้องเคยใช้อยู่แล้ว ซึ่งในทุกการต่อสู้ถ้าคุณผู้ชมไม่ใส่คอไปเลยเนี่ยระบบเกมนะครับก็จะให้พลังงานมาทั้งหมดสามถ้ากับว่าคุณผู้ชมจ่อ ulti ได้แค่หนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็จะเหลือลูกไฟอยู่หนึ่งแต่เมื่อใช้คอเจ้าจีนอสครับลูกไฟคุณผู้ชมก็จะสามเท่าเดิมไม่มีเพิ่มถ้าอยากได้ลูกไฟเพิ่มหนึ่งก็คือจะต้องทำการ buff กระหน่ำครับตัวที่ buff กระหน่ำก็อย่างเช่นมูเมงไรเดอร์ตัวจีนอสเองก็ทำได้ฮะแต่ว่าต้องตีให้เขาติดอยู่ในสถานะเผาไหม้แล้วเราก็จะเข้าสู่สถานะกระหน่ำแต่ว่าได้ลูกไฟเพิ่มแค่หนึ่งฮะแล้วก็เมื่อเราจัดทีมครบตามเงื่อนไขเขาก็จะเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครฝ่ายตัวเองนะครับเพิ่มไป สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อนี้ข้อเสียเลยก็คือใช้งานยากไปนิดนึงครับต้อง buff กระหน่ำก่อนแล้วได้ลูกไฟน้อยได้แค่หนึ่งเองถ้ากับว่าเราจะ ulti ได้แค่สองตัวเพราะฉะนั้นคอจีนอสคอแรกผมก็ใช้อยู่ที่ tier D นะครับอันนี้ไปดูคอต่อไปกับเจ้าหน้ากากหวานซึ่งเอฟเฟกต์ของมันก็คือคุณผู้ชมจะต้องทำการกำจัดศัตรูให้ได้หนึ่งตัวฮะถึงจะได้รับพลังงานหกจุดถือว่าได้รับพลังงานมาเยอะมากๆแต่ว่าคุณผู้ชมต้องเอาเขาให้ตุยภายในสกิล ulti เพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งมันยากมากๆฮะมันจะสามารถเพิ่มพลังงานในหกจุดได้แค่หนึ่งครั้งนะครับในการต่อสู้หรือก็คือเราจะได้รับเพิ่มแค่หกจุดครั้งเดียวและก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงตัวละครของเราที่ได้โจมตีเป็นตัวแรกก็จะได้รับผลกระหน่ำหรือพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนั่นเองซึ่งคอนี้ใน พี วี พี เล่นยากมากๆเลยคุณผู้ชมหรืออาจจะเรียกได้ว่าแทบเล่นไม่ได้เลยนะคอนี้เพราะฉะนั้นผมก็ใช้อยู่ที่ tier F ไปเลยแล้วกันนะครับโอ้ยเป็นคอที่ผมไม่อยากใช้ที่สุดเลยไปดูกันที่คอต่อไปครับเจ้าจีนัสทุกรอบนะครับจะได้รับพลังงานหนึ่งจุดและก็เมื่อตัวละครฝ่ายเรานะครับมีการฟื้นฟูค่า เอช พี ก็จะได้รับพลังงานอีกหนึ่งจุดด้วยและก็ทุกครั้งที่ตัวละครแถวหน้าต่อสู้แพ้มันก็จะอัญเชิญมนุษย์โคลนนิ่งนะครับมาช่วยแทงได้หนึ่งทีซึ่งในแต่ละตำแหน่งก็จะสามารถอัญเชิญได้สูงสุดสองครั้งซึ่งถือว่าพอใช้ได้ถ้าใช้ก็จะออก ulti ได้ turn ละสองตัวและก็เรียกมนุษย์โคลนนิ่งมาช่วยแทงได้อีกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อยู่ tier D ฮะตัวต่อไปครับเจ้ายู Mosquito Girl ทุกรอบนะครับจะได้รับพลังงานหนึ่งจุดและก็ถ้าเราอยู่ถึงรอบสองเราก็จะรับพลังงานสามจุดเลยแต่ต้องอยู่ให้ถึง turn สองนะและก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีตัวละครที่แบบตุยไปแล้วใน turn นี้ใช่ไหมใน turn ต่อไปครับมันจะทำการชุบชีวิตและก็กลับมาแต่ว่าจะมีพลังชีวิตแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วก็เกิดผลได้เพียงหนึ่งครั้งในการต่อสู้ทั้งหมดหรือก็คือชุบได้แค่ตัวเดียวครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์ใช้ได้เพราะฉะนั้นก็อยู่ tier D เหมือนกันฮะแล้วก็คอหลักระดับ เอส อาร์ ตัวสุดท้ายครับเจ้าบาคุซันเพียงแค่เริ่มการต่อสู้คุณผู้ชมก็จะได้รับพลังงานไปแล้วสามจุดและก็ในทุกรอบจะได้รับโบนัสพลังเพิ่มอีกหนึ่งจุดทำให้ออก ulti ได้สามตัวไปเลยและก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงขณะเริ่มต่อสู้นะครับฝั่งตัวเองทั้งหมดก็จะติดผลกระหน่ำไปเลยทุกตัวนะครับหนึ่งรอบเป็นคอที่ดีมากๆออก ulti ได้สามตัวแถมไม่ติดกระหน่ำทุกตัวอีกซึ่งมันเก่งกว่าคอ เอส อาร์ ทั่วไป ผมก็จะให้อยู่ที่ tier C ไปเลยครับตัวนี้เจ้าบาคุซันเนี่ยเก่งสุดแล้วนะครับในคอ SR แล้วก็ไปดูคอต่อไปของเจ้าเกโรเกโรซึ่งเป็นตัวระดับ SR ตัวแรกทุกรอบนะครับก็ใช้พลังงาน สาม จุดเหมือนกันเหมือนกับเจ้าคอบาคุซันเลยแต่ว่าคอเจ้าเกโรนะครับจะเพิ่มกระหน่ำให้กับทุกตัวนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าบาคุซันเนี่ยมันแค่ ยี่สิบ ใช่ไหมแล้วก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงฝ่ายตัวเองนะครับจะเพิ่มค่า Max เอช พี เนี่ยสูงสุดถึง สี่ เท่าหากค่า เอช พี เนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี สูงสุดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีผลหนึ่งตัวต่อหนึ่งรอบซึ่งถือว่าเป็นคอที่ boost damage ได้แถมยังเพิ่มเลือดให้อีกซึ่งมันจะเหมาะเล่นคู่กับจีนอส SSR มากๆเพราะฉะนั้นเจ้าเกโรเกโรผมก็ใช้อยู่ที่ tier A นะครับตัวนี้เอ้ยไม่ใช่สิมันอยู่ประมาณ B ขอลดลงมาขั้นหนึ่งแล้วก็มาดูคอต่อไปครับของเจ้าราชาทะเลลึกเมื่อตัวละครฝ่ายตนนะครับเกิดการต้านทานก็จะได้รับพลังงานหนึ่งจุดหรือก็คือเราต้องโดนตีก่อนนั่นเองแล้วก็แต่ละรอบนะครับจะเกิดได้มากสุดสี่ครั้งก็คือจะได้สูงสุดนะครับสี่จุดนั่นเองแต่คือเราต้องโดนตีก่อนไงประเด็นถ้าไม่โดนตีมันก็จะไม่เกิดต้านทานและก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงฮะจะเพิ่มอัตราสะท้อน damage ให้กับฝ่ายตน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูไม่ค่อยโหดไม่ค่อยโกงอะไรเลยนะครับคอนี้จริงๆซึ่งคอนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier F นะครับคุณผู้ชมถึงจะเป็นคอระดับ SSR แต่สู้ SR หลายตัวไม่ได้เลยแต่จริงๆเนี่ยคอเนี้ยเมื่อก่อนมันเก่งนะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเล่นไม่ได้แล้วฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้เนี่ยยุครุ่งเรืองเลยนะคอราชาทะเลลึกเนี่ยเล่นคู่กับเจ้าด้วงนะครับสะท้อน damage กันแบบรัวๆแล้วก็มาดูตัวต่อไปครับเจ้าจักรพรรดิเด็กกันบ้างเมื่อเพื่อนในทีมนะครับมีการโจมตีและติด critical เราก็จะได้พลังงานนะครับสองจุดและก็การต่อสู้ทุกสนามจะเกิดได้สูงสุดสี่ครั้งเอฟเฟกต์ขั้นสูงมอบ damage ulti เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝั่งเราทุกตัวครับในรอบแรกหรือก็คือมันจะเป็นคอแบบเน้นจบไวสาย burst damage เนี่ยก็ต้องมีเลยครับคอนี้แต่ว่าข้อเสียใหญ่หลวงของคอจักรพรรดิเด็กเลยก็คือถ้าตีไม่ติด critical เราก็จะไม่สามารถออก ulti ในตัวต่อไปได้แต่ถ้าติด cri เรื่อยๆอีกฝั่งเนี่ยแตกแน่นอนแรงมากๆฮะคอนี้เพราะฉะนั้นผมก็จะให้อยู่ที่ tier C เอาจริงๆนะถ้าคุณผู้ชมมีทั้งบาคุซันกับจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมแนะนำให้เล่นบาคุซันตอนแรกก่อนนะครับแล้วพอสักกลางเกมพอเรามีอัตรา critical ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยค่อยมาเล่นจักรพรรดิเด็กก็ได้แต่ถ้าเราติด cri รัวๆแล้วเนี่ยเล่นจักรพรรดิเด็กเลยฮะมันจะ burst ได้แรงมากๆมาดูกันที่คอต่อไปครับเจ้าบูบอมทุกรอบนะครับจะได้รับพลังงานสามจุดและก็มอบอัตราต้านทานนะครับถาวร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกตัวในทีมเอฟเฟกต์ขั้นสูงเมื่อเปิดสนามคุณผู้ชมจะได้รับโล่แล้วซึ่งจะได้รับทุกตัวเลยซึ่งโล่นี้เนี่ยก็จะดูดซับ damage ได้ฮะแต่มันจะกัน damage จากสนามพลังไม่ได้อย่างเช่นเจ้าทัสึมากิร่างสองเจ้าวัคซีแมนร่างสองอะไรอย่างเงี้ยโล่บูบอมมันกันไม่ได้นะฮะแล้วโล่ของคอบูบอมเนี่ยที่มอบให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จะมอบโล่หนา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่า เอช พี สูงสุดของแต่ละตัวหรือก็คือตัวละครตัวไหนของเราเนี่ยมีเลือดเยอะมันก็จะสร้างโล่มาหนาตามเลือดเลยฮะและโล่ของคอบูบอมเนี่ยมันจะสามารถ stack นะครับได้สูงสุดสาม turn ถ้าคู่ต่อสู้เขาตีมาแล้วโล่เราไม่แตกใช่ไหมแล้วเมื่อจบรอบ turn ต่อไปเนี่ยโล่มันจะ stack หนาขึ้นไปอีกหนาขึ้นไปอีกครับแล้วก็สามารถ stack ได้สูงสุด สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดของตัวเราและมันสามารถเล่น combo กับเจ้าแทงท็อปมังสวิรัติได้ที่เพียงแค่เราใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปในทีมหลังเปิดสนามนะครับมันก็จะมอบโล่อัตราคุ้มกันเบรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นคอที่เพิ่มโล่ได้ถึกมากๆและมันเก่งกว่าทุกตัวที่เราจัด tier ไปแล้วตอนนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier A ไปเลยครับตัวนี้มาดูกันที่คอต่อไปครับซอมบี้แมนซึ่งเป็นตัวละคร SSR ตัวสุดท้ายซึ่งคอนี้จะต้องเล่นกับตัวที่สามารถสร้างโล่ได้และก็เล่นกับตัวที่มีตีติดกระดูกแตกสีแดงได้อ่าถ้ายกตัวอย่าง combo นะครับก็จะเป็นเจ้าโซนิกร่างสองมันก็จะสร้างโล่และเมื่อมันสร้างโล่นะครับเราก็จะได้รับพลังงานมาสองแล้วก็จะมีการตีและอีกฝั่งหนึ่งติดกระดูกแตกเราก็จะได้รับพลังงานอีกสองเช่นกันเอฟเฟกต์ขั้นสูงทุกตัวละครเลยนะครับเมื่อเคลื่อนไหวเลือดฝั่งเราก็จะเด้ง สี่เปอร์เซ็นต์ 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 ติดต่อกันสองรอบหรือก็คือสอง turn มันเด้งบ่อยก็จริงครับแต่มันก็ถือว่าเด้งน้อยปล่อย damage ภายในจะสร้าง damage ตี ยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครของฝ่ายตัวเองถาวรด้วย ถึงจะเป็นคอที่จุกจิกไปสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องมาสร้างโล่ตีติดกระดูกแตกอะไรแบบนี้ แต่มันก็ถือว่าเก่งครับเลือดเด้งเรื่อยๆผมก็ใช้ไปอยู่ที่ tier C นะครับอยู่ tier เดียวกับบาคุซันจักรพรรดิเด็กเลยอันที่จริงมันอาจจะเก่งกว่าจักรพรรดิเด็กกับบาคุซันนิดนึงถ้าเป็นไปตาม meta ที่ผมเคยเล่นมาก่อนนี่นะแต่ก็ไม่แน่นะในยุคสมัยใหม่นี้เนี่ยจักรพรรดิเด็กอาจจะเก่งกว่าก็ได้แล้วก็มาดูคอต่อไป ซึ่งเป็นระดับ SR Plus เจ้าอัศวินจักรกลนะฮะโอ้โหมาถึงคอ SSR Plus กันแล้วทุกรอบนะครับจะได้รับพลังงานสามจุดแล้วก็เมื่อปลดเอฟเฟกต์ขั้นสูงเมื่อลงสู่สนามเสร็จปุ๊บเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะได้รับสถานะชำนาญคุ้มกายหรือก็คือมันจะมีเลือดจุดอยู่ข้างล่างนั่นเองซึ่งเลือดหนึ่งจุดเนี่ยก็หมายถึงว่าเลือดหนึ่งหลอดเมื่อเริ่มเสร็จปุ๊บมันก็จะเพิ่มไปเลยครับหกจุดหรือว่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็จะสามารถสะสมได้ไม่เกินสิบห้าเท่าของ เอช พี สูงสุดดั้งเดิมหรือก็คือไม่เกินสิบห้าจุดนั่นเองซึ่งเป็นคอที่โคตรจะถึกๆมากๆเลือดเยอะแบบสุดๆเยอะกว่าบูบอมไม่รู้กี่เท่าและมันสามารถเล่น combo กับเจ้าแทงท็อปมังสวิรัติได้ที่เพียงแค่เราใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปในทีมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะ buff เลือดจุดเพิ่มอีกนะคุณผู้ชมนั่นแหละฮะทีมโคตรถึกเลือดแบบเยอะมากๆเพราะฉะนั้นอัศวินจักรกล SSR Plus ผมก็จะให้อยู่ที่ tier S ไปเลยครับตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสองคอหลักสุดท้ายฮะซึ่งคอต่อไปก็จะเป็นเจ้าเกริวกันชุบแล้วก็เป็นคอ SSR Plus ตัวสุดท้ายด้วยมันก็จะมอบเลยครับพลังงานสามจุดเหมือนกันแล้วก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงเมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยตุยมันก็จะเข้าสู่สถานะชำนาญไม่ย่อท้อซึ่งชำนาญไม่ย่อท้อเนี่ยนะคุณผู้ชมและเอฟเฟกต์ชำนาญไม่ย่อท้อนี้จะหายไปเมื่อถูกใช้ด้วยตัวละครครบสี่ตัวและมันก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดผลได้สองครั้งในหนึ่งตัวละครหรือก็คือเรียกได้ว่ามันเป็นคอที่กันตุยได้บ่อยมากๆถ้าอีกฝั่งนึงเนี่ยมี damage เวอร์ๆใช่ไหมคุณผู้ชมสามารถเอาเจ้าเกริวกันชุบตัวนี้เนี่ยไปแก้ทางได้เลยฮะต่อให้จะโดน damage มาเวอร์เท่าไหร่มันก็ติดชำนาญไม่ย่อท้ออยู่ดีเท่ากับว่ามันจะดีมากๆผมก็จะให้เจ้าเกริวกันชุบอยู่ที่ tier God ไปเลยครับตัวนี้คอมันสุดยอดจริงๆเป็นคอที่หลายคนเลือกใช้และก็เซิร์ฟจีนเนี่ยก็ยังมีการใช้คอนี้กันอยู่ด้วยและก็มาถึงคอสุดท้ายครับเจ้าโบลอสระดับ ยู อาร์ เป็นคอ ยู อาร์ ตัวแรกและตัวเดียวนะฮะที่เข้ามาตอนนี้ซึ่งคอตัวต่อไปก็ไม่รู้จะเข้ามาเมื่อไหร่แต่ผมว่าคอใหม่มันใกล้จะมาแล้วทุกรอบนะครับได้รับพลังงานสามจุดและก็ในสามรอบแรกฝ่ายตรงข้ามทั้งทีมจะได้รับ damage ลานประลองเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันสาย พี วี พี ชัดๆและก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงเมื่อลงสนามนะครับฝ่ายตัวเองทั้งหมดจะได้รับเอฟเฟกต์ถาวรซึ่งก็คือเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเกินตัวและเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเกินตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มการรักษาการดูดเลือดไปเพิ่มเป็นเกราะเลือดสีขาวๆและก็จะซ้อนทับได้สูงสุดถึงยี่สิบชั้นโอ้โหซึ่งเยอะที่สุดในเกมและก็ฝ่ายตัวเองทั้งหมดรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของลด damage ในลานประลองและก็เมื่อเริ่มเพื่อนร่วมทีมนะครับที่อยู่แถวหน้าสามตัวก็จะได้รับอัตรารักษาเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดแล้วก็ต่อเนื่องสามรอบด้วยหรือก็คือยิ่งไว้แถวหน้าเนี่ยเกราะเลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นง่ายขึ้นนั่นเองซึ่งเป็นคอที่โคตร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 จะถึกมีลด damage ลานประลองและก็ทำ damage ลานประลองเพิ่มขึ้นแถมเพิ่มเลือดไปเป็นเกราะขาวได้ยี่สิบเท่าเป็นไปไม่ได้เลยครับถ้ามันจะไม่ได้อยู่ tier God นะครับตัวนี้แต่ข้อเสียของเจ้าคอโบลอสเลยก็คือถ้าทีมเราเนี่ยโดน damage แบบเวอร์จะจัดจนเกราะมันฮิวไม่ทันเนี่ยเราก็จะตุยไปนั่นเองก่อนแนะนำนะฮะถ้าโดน damage แรงๆขนาดนั้นเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนไปใช้คอเกริวกันชุบได้นะผมก็เลยให้มันอยู่ tier God ทั้งคู่เอาไว้สลับใช้ได้ครับสองคอนี้และนี่แหละฮะคุณผู้ชมก็คือ tier list คอของตัวละครหลักทั้งหมดที่ผมได้จัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ และก็คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ